ไม่เฉพาะจันใดจันหนึ่งเป็นทุกจันเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นอินทผลัม เพาะจากเมล็ดนะครับท่านผู้ชม อายุสามปี สี่เดือนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งใน ปีนี้นะครับ ออกลูกเป็นปีที่สองนะครับท่านผู้ชมในปีที่แล้ว ออกไปสามจันนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ ปีนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ร่วง ครับ พอหลังผสมเกสรได้ประมาณ เกือบเกือบสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม ที่จะเข้าสีนะครับ ก็มีลักษณะ ร่วงนะครับท่านผู้ชม นะครับ ปีนี้ก็ร่วงทุกจันทร์ครับท่านผู้ชม ครับ พอเริ่มจะเข้าสีนะครับก็ ร่วงเลยนะครับท่านผู้ชม ในปีที่แล้วนี่ ร่วงจนหมดจันทร์นะครับทุกจันทร์เลยสามจันทร์ครับ สาเหตุน่าจะเกิดจาก สาเหตุหนึ่งก็คือ การกลายพันธุ์นะครับในต้นที่เพาะเมล็ดนะครับ จะร่วงทุกจันทร์นะครับท่านผู้ชม ถ้าว่าน้ำนะครับ ถ้าสาเหตุ เกิดจาก น้ำนะครับก็ให้สม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชม พอลูกเข้าสีนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีการแตก ร่วงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นทุกจันทร์นะครับ ไม่เฉพาะจันทร์ใดจันทร์หนึ่งเป็นทุกจันทร์เลยนะครับท่านผู้ชม น่าจะเกิดจากกลายพันธุ์นะครับ ในเรื่องของการร่วงนะครับท่านผู้ชม ทั้งที่ ฮอร์โมนนะครับ เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ฉีดสม่ำเสมอ ทุกเจ็ดวันนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะแก้ปัญหาลูกร่วงนะครับ ก็จะทำให้ขั้วเหนียวนะครับในแคลเซียมโบรอน ป้องกันลูก แตกง่ายก็ยังเอาไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับพอลูก พอลูกเริ่มเข้าสีนะครับจะมีรอยแตกลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ผิวของ ผลอินทผลัมนะครับตัวนี้ก็ เริ่มแตกนะครับ แตกแล้วก็ร่วงนะครับแต่ขั้วนั้นเหนียวนะครับท่านผู้ชม ใช่ว่าจะร่วงง่ายๆนะครับ ลักษณะ ต้นนี้นะครับ ก็จับจับจับเขย่าดูนะครับไม่ใช่ว่าร่วงง่ายๆนะครับแต่ว่าถือว่าขั้วเหนียวนะครับ มันร่วง เกิดจากสาเหตุนะครับลูกมันแตกนะครับท่านผู้ชม สาเหตุนะครับ เริ่มจะเข้าสีก็มีลูกแตกนะครับ นะครับ จากการ ลูกอินทผลัมต้นนี้แตกร่วงนะครับท่านผู้ชม ผมคาดว่าน่าจะเป็น การกลายพันธุ์ของ เพาะเมล็ดต้นนี้นะครับ ทำให้ลูกแตกร่วงนะครับ เพราะในปีที่แล้วนะครับก็ ลูกแตกร่วงลักษณะแบบนี้นะครับ ร่วงจนหมด นะครับท่านผู้ชม จนหมดจันทร์ครับทุกจันทร์สามจันทร์ปีที่แล้ว ปีนี้ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ ชม ก็ร่วงทุกจันทร์จริงๆนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ร่วงทุกทุกจันทร์นะครับท่านผู้ชม นะครับ มาดูต้น ที่อยู่ปลูกอยู่ ใกล้กันนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีต้นไหนนะครับที่ร่วงแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ที่ให้น้ำสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับ ส่วนต้นอื่นก็อาจจะมีร่วงบ้างนะครับ ก็ น้อยครับท่านผู้ชม ให้ฮอร์โมนนะครับให้แคลเซียมโบรอน เท่ากันทุกต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ มามาที่ต้นนี้ก็ ร่วงอยู่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ร่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้หยุดร่วงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ปีที่แล้วต้นนั้นก็เป็นแบบนี้นะครับ พอร่วงอีก สักระยะหนึ่งนะครับ ช่วงประมาณสามเดือน ที่หลังผสมเกสรนะครับ ก็ ร่วง ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะหยุดร่วงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าต้นนี้นะ ในปีที่แล้วนะครับ ร่วงจนหมดนะครับท่านผู้ชม ไม่เหลือแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ ซึ่งออกไปสามจันทร์ครับท่านผู้ชม ในปีนี้ก็ เริ่มร่วงไปหลายวันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดใน คลิปใหม่ๆนะครับ ในคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ที่จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเป็นระยะนะครับชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับต้นนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกัน อีกครั้งนะครับว่า ลูกจะร่วง เรื่อยๆหรือว่าจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับท่านผู้ชม พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ